สวัสดีครับวันนี้ได้หัวแร้งมาใหม่ครับผม ได้มาอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทนะไม่แพงมันจะมีสองรุ่นรุ่นที่มีจอ จอตัวเลขบอกเป็นจอดิจิตอลกับเป็นรุ่นระบบ แอล อี ดี ครับ แต่ว่าผมซื้อมาเป็นรุ่นธรรมดานะ รุ่นธรรมดาก็คือจะเป็นแค่จอ แอล อี ดี บอกบอกเฉยๆว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ไอ้รุ่นนี้มันจะแพงกว่ากันนิดหน่อย อืมแต่ว่าผมซื้อธรรมดามานะตัวนี้ผมได้มาอยู่แค่ร้อยกว่าบาทนะประมาณร้อยเจ็ดสิบบาท ร้อยเจ็ดสิบบาทเอง พอดีมันเป็น หัวแร้งที่มันสะดวกดีนะผมก็เลยเออเอามาใช้งานแต่มันใช้งานหนักไม่ได้นะอุณหภูมิไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ผมแกะมาใช้แล้วแหละอืม โดยผมแกะออกมาที่ผมซื้อตัวนี้เพราะว่ามันจะมีกล่องบางรุ่นมันจะไม่มีกล่องครับมันจะมีถุง มันจะมีถุงมีซองให้แต่ว่าผมซื้อรุ่นนี้มาเพราะว่ามันเป็นกล่องไง ชอบที่มันเก็บ เก็บให้ดีแบบเนี้ย เปิดออกมาก็จะมีคู่มือให้เล่มหนึ่ง มีคู่มือให้หนึ่งเล่มแล้วก็ มีตะกั่วให้ด้วยนะตะกั่วม้วนเล็กๆให้ม้วนหนึ่งแต่ไม่รู้ตะกั่วดีหรือเปล่าเนี่ย มีตะกั่ว ให้แล้วก็ มี ขาตั้งให้ด้วย ขาตั้งก็มีมาให้ ไอตัวนี้ก็ที่ ที่เช็ดตะกั่วอันนี้ต้องไปเติมน้ำหน่อยนะให้มันพองอันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำยังไม่ได้ทำอะไรเลย มีสายชาร์จแบตให้ด้วยเป็น ยู เอส บี Type C สายชาร์จถือว่าโอเคอยู่นะไม่ได้ง่อยๆนะปกติพวกลำโพงบลูทูธกระจอกกระจอกชอบให้สายง่อยๆออกมาแต่อันนี้ดูดีอยู่นะ หนาอยู่เพราะว่ามันจะต้องชาร์จ ต้องต้องชาร์จไปด้วยมันต้องใช้ไฟแรงนะในการชาร์จก็เลยต้องเป็นสายดีๆ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นฟลักฟลัก นี่ แต่ทำไมมันขาดก็ไม่รู้ นี่ ทำไมของผมมันขาดก็ไม่รู้นี่นี่ เป็นฟักครับใส่ใส่เป็น กับซองกระดาษมาให้ นะ เป็นฟักก็ไว้จุ่มให้ทำความสะอาดปลายหัวล้อหัวแร้งหรือว่าเป็นพวกน้ำยาประสานเป็นในตัวด้วย นี่ตัวฟักมันแล้วก็ มีปลายให้ด้วย ถ้ารุ่นถูกกว่านี้ร้อยร้อยต้นๆนะไม่มีปลายให้นะแต่รุ่นนี้มีปลายให้มาสามอัน ปลายก็จะอันเล็กๆอะไม่ได้ใหญ่มากครับเนี่ยมันเหมาะสำหรับงานเล็กๆครับ ก็จะมีปลายมาตรฐานอันหนึ่งอันนี้เป็นปลายมาตรฐานนะ เบอร์เป็นนะมองเห็นไหมนะอืม อันอันเนี้ยผมมาลองใช้แล้วแหละตะกั่วก็เลยติดปลายนิดหนึ่งนี่ อันนี้เป็นแบบปลายมาตรฐานมันนะ นี่ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นปลายเป็นแบบว่าแบน หัวตัดหัวแบน อีกสองอันนี่ อันนี้หัวตัดแล้วก็เป็นหัวแบนอย่างเงี้ย อีกสองอันที่มันแถมมาให้ อืม มาดิ มาดูตัวงานกันดีกว่า ตัวงานมัน ก็จะเป็น Portable เล็บดำไปหน่อย เมื่อกี้ไปซ่อมรถมา Portable Solder Iron Battery สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ นี่ ตัวงานเป็นอย่างนี้เลย เหมือนปากกาเลยครับ เนี่ย เหมือนปากกาเลย เนี่ย เหมือน <laughs> เหมือนปากกาเลยนะ ไม่ได้ใหญ่มาก เล็กนิดเดียว แล้วก็ตรงนี้ จุดชาร์จมัน จุดชาร์จ Type C ครับ มีรูบอกไฟแสดงผล เดี๋ยวลองชาร์จให้ดู เดี๋ยวลองชาร์จให้ดูว่า มันเป็นไง นี่ พอชาร์จ ตอนชาร์จมันกินไฟกี่วัตต์ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวนี้ผมซื้อเครื่องวัด วัดไอ้นี่มาแล้ว ตอนชาร์จนะครับ กินไฟอยู่ อยู่ที่ สองจุดเจ็ด วัตต์เอง ตอนนี้มันชาร์จอยู่นะ แค่ชาร์จเฉยๆนะ นี่พอชาร์จก็จะมีไฟตรงจุด เดี๋ยวผมจะลองเปิดดู ว่ามันจะกินไฟเพิ่มไหม แต่ว่าเดี๋ยวประกอบก่อน เดี๋ยวประกอบไอ้ตัวนี้กันก่อนนะ ก็คือวิธีประกอบก็แค่เอาด้านแหลมนี่เสียบลงไป นี่ แล้วก็ดันให้มันสุด แค่นั้นเอง เสร็จแล้ว แล้ววิธีใช้งานกดเปิด กดเปิดหนึ่งทีไม่ติดต้องกดค้าง กดค้างให้ไฟมันกระพริบครับ นี่ พอมันกระพริบให้เรากดอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นระดับ ระดับของความร้อนนะ คู่มือมันมีบอกอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าว่าอุณหภูมิมันอยู่ที่เท่าไหร่ เรามาดูคู่มือกัน ตัวนี้ต้องอ่านคู่มือนะ ถ้าไม่อ่านนี่งงอยู่นะ คู่มือมีมาให้ นี่ แบบหัวมันหัวที่มันแถมให้มีแบบนี้ แล้วก็อุณหภูมิที่บอกไป ถ้ามีไฟดวงเดียวอยู่ที่สาม สามร้อยองศาถึงสามร้อยสี่สิบนะ ถ้ามีสองดวง สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ถ้ามีสามดวง สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ นี่ กรณีที่มันเป็นแบบ แบบไฟกระพริบอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนสเปคมันเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ แบตเตอรี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ เวลาชาร์จจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ วิธีใช้งานก็ให้กดค้างไว้นั่นแหละ ห้า ห้าวินาทีจนไฟสามดวงมันติดพร้อมกันน่ะ แล้วค่อยกด ค่อยกดเลือกความร้อนเอา นี่ นี่ก็เป็นภาษาจีน นี่ นี่ก็เป็นหลายภาษาเลย แต่ไม่มีภาษาไทยนะ ภาษาไทยไม่มี โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกัน ถ้า ถ้ามันโดนพัดลมมันจะไม่ร้อนนะ นี่เดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวผมจะลองชาร์จไปด้วย ขั้นแรกเดี๋ยว เอาสูงสุดเลยนะ ชาร์จไปด้วย แล้วก็จะดูว่ามันกินวัตต์เท่าไหร่นี่ ตอนนี้ชาร์จไปด้วยแล้วก็ ชาร์จไปด้วยแล้วก็เปิดไปด้วยให้มันร้อนนะมันกินไฟอยู่ประมาณสิบวัตต์นะ เนี่ยสิบเอ็ดวัตต์เห็นไหม กินไฟอยู่ที่สิบเอ็ดวัตต์แต่ว่านี้มันชาร์จไปด้วยไง อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาออกนะผมต้องเอาออกอยู่แล้วแหละเพราะว่าใช้งานจริงเราเราจะไม่ต้องอย่างนี้ ว่าตะกั่วมันละลายไหมแต่ว่าต้องรอแป๊บหนึ่งนะ รอให้มันร้อนก่อน เนี่ย เมื่อวานผมลองแล้วแหละก็บัดกีก็ถือว่า ก็ยังไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่นะ ที่มันไม่ร้อนมากก็เพราะตัวมันเล็กไงตัวมันเล็กนิดเดียว อืม เดี๋ยวลองบัดกีสายไฟพวกนี้ดูแล้วกันนี่ สายไฟลำโพงว่าบัดกีได้ไหม นี่นะ เดี๋ยวช่วงเวลารอมันร้อนครับเพราะว่า ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ก่อนมันจะร้อน นี่เดี๋ยวผมจะบัดกีสายลำโพงให้พวกคุณดู ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้มันร้อนหรือยังก็ไม่รู้ ไม่รู้ส่วนเวลาใช้งานนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันนานขนาดไหน เพราะว่าผมก็เพิ่งเคยจะซื้อมาใช้นี่แหละ ดูแล้วมันน่าจะสะดวกดีอะ <laughs> มันน่าจะสะดวกดีแล้วมั้ง ก็เลยซื้อมาครับ โอเค ดูดิว่ามันร้อนหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยร้อนอยู่นะ โอ้ร้อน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 อยู่ครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ ติดไหม คือดูแล้วมันแค่ใช้งาน เบาๆอ่ะ ยังใช้งานหนักๆไม่ค่อยไหวนะ เนี่ย บัดกี้สายเนี่ย ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ว่าก็ พอที่จะละลายบ้างแต่ว่า ยังไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ หรือว่าผมอาจจะต้องเสียบสายชาร์จไปด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวลองก่อน นี่ แต่อันนี้ผมอยู่ห้องแอร์นะ นี่ มันก็มันก็ละลายอยู่นะ มันก็ละลายแต่ว่ายัง ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองเอาฟักมาช่วยดิ ไม่ค่อยฟู่เท่าไหร่นะ เนี่ย ยังไม่ค่อยฟู่เท่าไหร่ครับ หรือว่าตะกั่วไม่ดีก็ไม่รู้นะอันนี้อันนี้คือผมทดสอบอุปกรณ์ที่มันแถมมาให้นะ เนี่ย เร่งก็เร่งเบอร์สามแล้วนะ แต่ว่าดูแล้วยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เออ ทำไมไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลย อืม เดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จไปด้วยแล้วกันเผื่อมันจะดีขึ้น อันนี้ผมไม่ได้เสียบชาร์จนะอันนี้ขอเสียบชาร์จไปด้วย มันจะแรงขึ้นอีกนิดหนึ่ง ลองใหม่ ดูแล้วอ่ะถ้าถ้าลองอย่างนี้เอาจริงๆนะ ยัง ร้อนไม่เท่าไหร่นะ ขัดใจวัยรุ่นแน่นอน นี่เสียบชาร์จไปด้วย หรือว่าผมใช้ผิดวิธีวะ นี่ ยังไม่ค่อยร้อนครับนี่ อันนี้ก็ปรับไว้เบอร์สามแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยร้อนเลย ร้อนไม่มากนะครับยังสู้หัวแร้งที่มันเป็นไอ้นั่นไม่ได้หัวแร้งที่มันเป็น เสียบปลั๊กไม่ได้นะครับตัวนี้ หรือว่าตัวมันเล็กดีวะ ดูทรงแล้วผมยังไม่ค่อยอันนี้ผมว่าผมยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็มีขายหลายรุ่น ดูๆแล้วยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนตะกั่วดูก่อน เผื่อตะกั่วมันไม่ค่อยดีครับเนี่ย ดูว่าผมอยู่ห้องแอร์ด้วยก็ไม่รู้พัดลมมันพัดด้วยครับมันก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เนาะ โอเค ก็พอใช้งานได้ พอใช้งานได้แต่อาจจะไม่เลิศหรูบ้าง เฮ้ยเห็นมีคนมาถาม อยากรู้ว่าหลักการมันทำงานยังไงเดี๋ยวผมจะลองแกะดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวปิดมันก่อน แต่ปิดมันก่อนมันมันร้อนอยู่ นี่เดี๋ยวปิดมันก่อนตัวนี้เห็นมันมีสกรูอยู่ตัวหนึ่งก็น่าจะถอดได้ละ เดี๋ยวถอดดูข้างในแล้วกันว่า มันเป็นยังไงเนาะ ถ้าถอดดูแล้วมันจะงัดอะไรยังไงยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวหาวิธีงัดแป๊บหนึ่ง งัดมาสักพักแล้วครับแม่งไม่ออก <laughs> สงสัยจะต้องใช้เครื่องมือหนักแล้วครับนี่ งัดจนเย็นหมดแล้วเอาไม่ออกแล้วครับ เดี๋ยวหาเครื่องมือหนักก่อน โอเคครับต้องใช้เครื่องมือหนักครับแต่ว่างานเข้าเล็กน้อยครับ อันนี้ดูเดียวผมงัดมาเยินหมดแล้ว แล้วข้างหลังงัดหักเลยชิบหายแล้ว ช่างแม่งแล้วกันเนาะ งัดให้คุณดูเลยแล้วกันว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้าง นี่ครับ งัดมันออกมาละ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชาร์จ นี่ตูดมันเป็นชาร์จแล้วก็หัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวที่ชุดไว้กันความร้อนนะครับ เนี่ยพวกคุณของผมต้องมาเสียหายเพราะงัดให้พวกคุณดูเลยนะเนี่ย มันมีสกรูอีกนะ เราจะต้องคลายสกรูมันออกมาอีก นี่ สกรูมันมีหลายตัวนะ แต่ผมงัดแตกไปแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยว งัดให้ดูอีก อืม เสียของหมดพวกคุณนี่ ต้องให้ผมงัดให้ดูอีก ตัวต้องร้อยกว่าบาท แต่ว่าน่าจะพอใช้ได้อยู่ครับ แต่มันอาจจะขี้เหร่เล็กน้อย อืม ไขสกรูตรงนี้ดูก่อน นี่ สกรูมันมีแอบอยู่อีก มันเหมือนมันทากาวหรือไงก็ไม่รู้ โอ้โห งัดยากมาก ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะต้องทำแน่นขนาดนี้ไปเพื่อ ทำให้ผมแกะยากมากเลยครับ อืม แต่ไม่เป็นไรครับ แกะให้พวกคุณดู จะได้รู้ว่ามันโอเคไหม เหมาะสำหรับการซื้อไหม นี่ ถอดออกมา ก็อยากรู้เหมือนกันแหละ ปั๊บ ข้างในมีวงจรมีแบตเตอรี่ให้หนึ่งก้อนนะ มันก็ออกแบบมาจริงๆมันออกแบบมาให้แกะ แกะเปลี่ยนแบตได้อะ แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ไม่ได้ก้อนใหญ่มากนะ นี่ หนึ่ง หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ เก้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ สองจุดเก้าหก วัตต์ เป็นก้อนเล็กนะ คิดว่าถ้าโมให้มันเป็นก้อนใหญ่ๆก็น่าจะได้อยู่ ใส่พวก สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ น่ะ ก้อนใหญ่ๆก็น่าจะแรงขึ้นนะ นี่ แต่ว่ามันทำมาเป็นแบบอย่างนี้เลยนะ จริงๆเป็นแบบไม่ได้บัตรกีติดนะ เป็นสปริงนะ เป็นสปริงสวม ก็ไม่เข้าใจทำไมมันต้องออกแบบมาอย่างนี้ สปริงสวมใส่แบตน่ะ จริงๆมันดูแล้วมันน่าจะออกแบบมาสำหรับถอด ถอดเพื่อจะเปลี่ยนแบตนะ เนี่ยมันออก เออ สมมติว่าแบตหมดปุ๊บก็ถอดออก เอาไปเปลี่ยนแบตนะ ออกแบบมาตอนแรก แต่นี่ผมงัดแตกไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเอากาวหยอดแล้วกัน นะ ส่วนวงจรมัน มาดู รื้อสะพังหมดแล้ว วงจรมันไม่มีอะไรเลยครับ ไขไม่ได้ เปลี่ยนหัวแป๊บ ตรงนี้มีสกรูอีกสองตัวนะ คลายมันออกมา วงจรไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าผมจะโมให้มันร้อนกว่านี้ได้ไหมเมื่อกี้ผมลองแล้วมันยัง มันยังร้อนไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวลอง อาจจะเปลี่ยนแบตเตอรี่มันหรืออาจจะทำอย่างอื่นให้มันกัน ว่ามันทำอะไรได้บ้าง วงจรมันก็มีนี่ที่ปรับระดับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะมีไดโอดมี ไอ ซี ไม่รู้ทำหน้าที่อะไรของมัน โอ้ยตายตาย เนาะวงจรมันก็มีอยู่แค่นี้เอง ทีนี้หลักการทำงานมันยังไง ถ้าเราไม่ใช้ ไม่ใช้แบตเตอรี่เราสามารถใช้สายได้ไหม นี่ก็คือตอนที่ใช้งานผมจะต้องเสียบมาอย่างนี้ใช่ไหม เสียบดันให้มันมันก็จะมี step ที่มันเอาไว้ล็อกอยู่นะ เนาะ เนี่ยเสียบเข้าไป เนี่ยมันจะถูกล็อกด้วยที่ไอตัวสีดำๆเนี่ยแสดงว่าเนี่ยมันก็คือเป็นขั้วบวกกับขั้วลบไปเลยในเนี้ย แล้วมันก็จะทำความร้อนจากไอตัวเนี้ย เนี่ย ที่มันจับเนี่ย เนี่ยที่ทำความร้อนนี่ครับ แล้วก็ไอตัวนี้ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแค่ตัวกันความร้อนเฉยๆ ตัวนี้นะ ทีนี้ถ้าเราไม่ใส่แบตเตอรี่เราสามารถทำให้มันร้อนได้ไหมลองดูนะ มันดันทากาวมาไงผมก็เลยงัดซะพังหมดเลย โอ้เบี้ยวอีกแล้วฮะเดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ยงัดแต่เบี้ยวไปแล้วครับ โอเคเดี๋ยวลองดู ผมก็เสียบนี่ไป นี่มันก็ขึ้นไฟสีเขียวนะเพราะว่ามันไม่มีแบต เออหรือว่าเมื่อกี้แบตมันไม่แรงวะ ก็เดี๋ยวลองกดปุ่มดูก่อน มันให้กดปุ่มมันมีปุ่มเหรอ อ๋อมันมีปุ่มนี่ กดค้างก่อน เพื่อให้ไฟมันกระพริบนี่กระพริบสามครั้งแล้วก็ แล้วก็เร่งอ๋อไม่ต้องมีแบตก็ใช้ได้ครับไม่ต้องมีแบตนะ ใช้ไฟจาก ยู เอส บี ไปเลยครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะร้อนไหม หรือว่าไฟมันไม่แรงแบตมันไม่แรงหรือเปล่ายังไม่ได้เช็คดูครับมิเตอร์ไม่อยู่ นี่นะเดี๋ยว เดี๋ยวจะลอง ลองใช้งานแบบนี้เลย แต่หัวดำไปแล้วว่ะโอ้ตัวตัว body นี่ร้อนเหมือนกันครับนี่จุดที่ผมจับ โอ้ ไอ ซี นี่ร้อนอยู่นะ นี่ ร้อนครับ ถือว่าร้อนเลย ปลายดำไปแล้วด้วย เดี๋ยวจุ่มฟักหน่อย ปึ๊บ ทำไมมันดำวะเหมือนตะกั่วที่มันแถมมาให้ไม่ดีนะ ตะกั่วอะไรก็ไม่รู้ขี้เหร่มาก นี่ปลายผมดำไปแล้วนะยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลย นี่ แต่ตรงที่มือผมจับนี่ร้อนอยู่นะ น่าจะร้อนร้อนจาก ไอ ซี หรือร้อนจากอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยร้อนนะ แล้วปลายนี่ดำไปละ เฮ้ยเหมือนมันร้อนกว่าเดิมว่ะหรือว่าตอนแรกผมเสียบไม่แน่นวะ เนี่ย ร้อนกว่าเดิมอยู่นะแต่ปลายมันดำอยู่ตอนนี้ น่าจะต้องเอาดีบุกมาเคลือบ เนาะ อืม ก็ถือว่าใช้งานได้พอได้อยู่นะ ใช้งานไม่หนักอะแต่ว่าผมว่าตะกั่วนี่มันมาไม่ดีอะเนี่ย ตะกั่วนี่ไม่ค่อยดีนะทำไปไอ้นี่ดำไปแล้ว เนาะ โอเคนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละราคาอยู่ร้อยกว่าบาทเผื่อใครสนใจ มันก็ดีอยู่สำหรับฉุกเฉินอะแต่ว่า ข้อเสียก็คือมันมันมันไม่ค่อยร้อนเท่าที่ควรนะครับ มันอาจจะไม่ไม่ได้ร้อนมากนะเพราะว่ามันดูแล้วมันก็กินไฟอยู่แค่ สิบวัตต์เองอืมผมเช็คแล้วหัวแร้งมันสิบวัตต์เองส่วนหัวแร้งทั่วไปที่พวกคุณใช้ก็จะอยู่ประมาณยี่สิบวัตต์เนาะ แต่ตัวเนี้ยสิบวัตต์เองนะเนี่ยผมดูจากไอ้ที่เครื่องอ่านวัตต์มิเตอร์ของผม อืมโอเคเผื่อใครจะซื้อไว้ใช้พกพกพา ใช้งานแค่พอได้ก็ สนใจก็ไปซื้อแล้วกันครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับไปแล้วครับสวัสดี